สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงของรายการที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่ห้องมหากายวิภาคศาสตร์วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับน้องนันทิยาศรีหนันท์นะครับหรือว่าน้องบิวตี้ซึ่งเป็นบัณฑิตคณะพยาบาลศาสตร์ รุ่นที่สามนะครับที่สำเร็จการศึกษาซึ่งวันนี้ก็มีพิธีรับมอบเข็มสถาบันนะครับและก็ที่สำคัญนะครับน้องบิวตี้ได้รับเกียรตินิยมอันดับสองในการสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จในครั้งนี้นะครับก็คือ คุณพ่อและคุณแม่นะครับและวันนี้ครับบิวตี้จะมาบอก ถึงความสำเร็จในครั้งนี้ให้กับ คุณแม่ได้ทราบนะครับโดยคุณแม่ อยู่ภายใต้ของร่างอาจารย์ใหญ่นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ก่อนที่บิวตี้จะไป พูดถึงความรู้สึกนะครับผมขออนุญาต ร่วมยินดีกับบิวตี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับบิวตี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ ในเบื้องต้นก็ขอแสดงความยินดีกับน้องนะครับที่สำเร็จในครั้งนี้นะครับซึ่งเห็นบอกว่าบิวตี้นี้เป็นความหวังของคุณแม่ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะก็เรียนพยาบาลเพราะว่านี่แหละค่ะเห็นคุณแม่เป็นพยาบาลแล้วก็คุณแม่ก็อยากให้เรียนค่ะ
ตอนนั้นแม่เป็นพยาบาลที่ไหนครับ
ตอนนั้นคุณแม่เป็นพยาบาลอยู่ที่ตาลสุมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นานหรือยังครับที่คุณแม่ท่านเสีย
คุณแม่เสียไปตอนปีห้าหกค่ะสองปีที่ผ่านมา
ค่ะ ตอนนั้นเราก็เรียนอยู่ชั้นปีที่สอง
ตอนนั้นอยู่ปีสองค่ะ
ค่ะ แล้วก็ หลังจากที่คุณแม่เสียนะครับท่านก็ได้บริจาคร่างกาย นะครับให้กับทาง คณะแพทย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วแม่บริจาคตอนที่ เอ่อป่วยอยู่แล้วค่ะคุณแม่ป่วยมาตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้วค่ะคุณแม่เป็นมะเร็งลำไส้ก็คือ คุณแม่บริจาคร่างกายให้กับเอ่อคณะแพทย์ของมขอนแก่นค่ะแต่ว่าพอดีว่าร่วมกับของมอุบลด้วยค่ะก็เลยส่งคุณแม่มาที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็นั้นแสดงว่าตลอดระยะเวลาที่บิวตี้ศึกษาอยู่ที่ม.อุบลนะครับ ซึ่งร่างคุณแม่ก็อยู่ที่ มหาวิทยาลัยอุบลแห่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนที่อยู่ปีสองค่ะปีสามปีสามใช่ปีสามค่ะ
ครับ ได้แวะมาไหว้คุณแม่มาพบเจอคุณแม่บ้างไหมครับ
มาเรื่อยๆค่ะจะมีวันปีใหม่วันเกิดอะไรอย่างนี้ค่ะมาไหว้ขอมาไหว้แม่ค่ะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จของเรานะครับเห็นบอกว่าบิวตี้ได้รับเกียรตินิยมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ได้เกรดสามจุดห้าหกค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ วันนี้อยากจะ อา บอกอะไรถึงคุณแม่นะครับ ที่ท่านสามารถที่จะรับรู้ได้
ก็อยากบอกว่า โอเคที่จบแล้วเป็นพยาบาลให้แม่อย่างที่แม่ฝันไว้ ได้แล้วแล้วก็จะเป็นพยาบาลที่ดีเหมือนแม่ให้ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็คงให้น้องตี้นะครับได้ได้ไป บอกคุณแม่แล้วก็ไป กราบแม่ก็แล้วกันนะครับ เชิญครับแม่อยู่ตรงไหนครับ
แม่อยู่ตรงนี้
เชิญครับ
ค่ะก็แม่จ๋าตี้ทำสำเร็จแล้วนะ วันนี้ก็ เป็นวันจบแล้ว ตี้จะเป็นพยาบาลให้แม่แล้วนะจะเป็นตามแม่ให้ได้เลย แม่ไม่ต้องห่วงนะ ที่รักแม่